แก้วจ๋า บอกเลขหน่อย
ผู้ใดแล้วเพิ่นว่าปู่บอกแล้ว
ขอหวยหน่อยพรุ่งนี้ออกแล้ว
อันนี้เขาเจ้าก็เลยว่า
นะนะ เดี๋ยวจะตาม
ไทหนองหานไทหนองหานผู้ชายสองถาม
หนุ่ม ตามบ้าวพหัส Channel มาให้เนาะ
ปู่บอกแล้ว
พหัสเอ้ย ยังคิดถึง แก้วจ๋าคิดถึงพหัส
เดี๋ยวนี้เราบ่ทันได้มา
เงียบซีรีขันเฮาถามนั่นนะ ขันพหัสมานี่เว้าเก่งเก่ง
แต่ว่าถามยามใดมันก็สิมันบ่
ถามคำใดเว้าคำนั้น
ก็สิบ่ได้อยู่บ่แต่ว่าเพิ่นมาถามถาม
เฮ้ย คนนี้หยังมักบ่าว อ๋อนกนี่หยังมักบ่าว
เมื่อก่อนหันบ่บอกว่าปู่บอกแล้ว
มักคุยนำแต่นำผู้บ่าว
ไปมาก็มีแต่ว่าปู่บอกแล้ว
ผู้หญิงบ่อยากคุยนำ เฮ้ย
เขาเจ้าก็เลยถือมา
แก้วจ๋าเอี้ยงจ๋า
มันบอกว่าเพิ่นสิ
บอกหวยหน่อย
งวดนี้บ่ทันเว้าเลย
หวยจะออกตัวไหน
บ่ทันได้เว้าแต่พัดเด็กน้อยเอาไม้ทั่งมันนี่มันหลุด
หืม อืม
ยายนั่งอยู่นี่ยายก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นบอก
ตกใจบ่เสียใจบ่ เอาดอกไม้ เอาไม้มาแย่ผ่นนะท่านผู้ชม
เออพี่มื้อคืนนี่ผอแสดงออกมาวางเสื้อแม่
ค่ะ ว่างใดแม่
มีผู้ชายสองคน
ค่ะ
กับงัวงามคู่
ผู้ชายสองคนกับง่วงงามคู่
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ว่าปริศนา
บอกเมื่อคืนนี่วางไหน
ปริศนาเพิ่นน่ะบ่
จ้ะ
ผู้เมืองบ่ค่ะ
ปูเมืองบอก
โอ้
เฮ้อบ่บอกเขาเจ้าเขาเจ้ามา
วัวงามงามครู
อ๋อ
มีผู้ชายสองคน แล้วก็เป็นงัวงามคู่ ที่วางไหน
ง่วงงามคู่
ผู้ชายเท่าใดผู้ชายเท่าใด
ผู้ชายก็หาหา
อ่านก็ได้หกก็ได้
ชายห้า
งัวก็
แล้วแต่ผู้ตี
งัวก็สี่สี่สี่ ห้าห้าสี่สี่บ่แม่
อืม
จะว่า
เจ้าก็ได้ตีว่าเป็น
เลขน้ำมนต์เพิ่นมีบ่มื้อนี้
สิบ่มี
งวดก่อนนี่ศูนย์ห้าหนึ่งเต็มเต็ม แม่พาว่าหกเจ็ดหกสี่ เลขศูนย์เลขห้ามันเป็นวงจั่งซี้แล้วก็ขึ้นมาจั่งซี้เห็นบ่บัดเลขศูนย์อยู่ตรงกลางวงเลขห้าบัดเลขหนึ่งอยู่เทิงเทิงเลขห้า
จ้ะ
โอ้ยเป็นเลขออกแล้วจังซัดม่องกล้อง
โอ้ย ตายายเห็นตีเลขบ่เป็นเนาะบ่เคยซื้อจากเทื่อ
<laughs> เอ้ย ตีอยู่มันบ่มักนี่ล่ะเหลียวเห็นเป็นตัวเลขมีหนึ่งมีศูนย์
เอ้ยแม่ท้องหนักเลยงวดบางหนึ่งหั่นนะแม่เอ้ยซื้อแล้วไปว่างไว้ ลามาให้แม่เปลี่ยนแน่พะนะ
ตัวใด
ไปวัดแต่เลขออกตัวบางหนึ่งมันตัวใดซื้อบ่ได้
สามแปดกับศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม นั่นล่ะ เอามาใส่มือแล้วจังไดจังค่อยไปขอเปลี่ยนเขาบ่หาเลขออกมาตัวเปลี่ยนโอ้ยข้อยอยากตีเจ้าเด้อแม่ท้องหนักเอ้ยซั่นดอก
บ่ <laughs>
ขนาดปู่เพิ่นบอกว่าตาลุง
จ้ะเพิ่นว่าจั่งใดก่อปริศนาเพิ่น
บ่โชคเนาะ
อันมีผู้ชายสองคน แล้วก็งัวงามคู่ เป็นงัวงามคู่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเป็นงัวงามคู่
อืม
เลขสิเบิ่นบ่
งัวงามคู่ก็สิเลขเบิ้ลนั่นล่ะ
เลขเลขเลขหาแม่น
หาเก้าหาบ่ หืม หาเก้าหา
เลขหา
ผู้ชายสองคนเนาะห้า
ผู้ชายสอง
ห้าสองอ่ะเออกันตีว่านั่น
ห้าสอง ห้าสอง
มีห้าสองมีห้าห้ามีสี่สี่
ผู้ชายนำหาผู้ชายนำหาบ่
หกหก จ้าผู้ชายนำหาสองคนกับสองห้าห้าสองกับห้าห้าแล้วก็งัวงัวก็เป็นสี่
ฟังปริศนาปูเมืองแล้วเดี๋ยว
งัวก็งามคู่มันเป็น
งัวงามคู่
ไปฟังนก
คู่ก็หมายถึงเลขคู่อยู่แล้ว
คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยค่ะ
เนาะ เอาท่านผู้ชมปริศนาปู่เมืองบ่พ้อตู่เพิ่นเดี๋ยวไปส่องขันน้ำมนต์มนต์ต่อเนาะค่ะเนาะมีลูกเพิ่นอยู่บ้านอยู่
ค่ะ
ลองถามดูเดือนสกาว
สวัสดีค่ะ
อืม
ชื่ออะไร
ถามเรามามาฟังนำเนี่ยไปเบิ่งขันน้ำมนต์กันโอองค์น้ำมนต์นี่บ้านปู่เมืองค่ะท่านผู้ชมนั่งพ่อกับแม่อยู่บ่บ่อยู่บ่แม่ขอเบิ่งขันน้ำมนต์เพิ่นแหน่โอองค์น้ำมนต์เพิ่นแหน่บ่อยู่ค่ะท่านผู้ชมปริศนาคือว่าผู้ชายสองคนงัวงามคู่ไปเบิ่งอ่างน้ำมนต์เพิ่นก่อนค่ะงวดก่อนนี่ขออนุญาตนะคะ มาขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายทำเอาโชคเอาลาภไปฝากท่านผู้ชมอ้าวบ่มีบ่นี่บ่มีสงสัยมื้ออื่นเช้าบ่บ่มีเดือนบ่มีค่ะท่านผู้ชมบ่มีบ่มีบ่มีอันน้ำมนต์บ่มีน้ำมนต์ค่ะท่านผู้ชมซองซองปริศนาเพิ่นม่วงงามคูเทื่อโศกเทื่อหมานอยู่นำหมู่นี้นะเอ้ยท่านผู้ชมปู่บ่อยู่ค่ะบ่ได้นัดเพิ่นไว้พร้อมเพราะช่วงนี้งานเพิ่นหลายหลายงานเพิ่นก็หลายไปกฐินบ้านนั่นบ้านนี้ถามปากบ่ล่ะนกฮอดบ่เว้าบ่พ้อผู้บ่าวบ่เว้าดอกท่านผู้ชม
ผู้บ่าวเพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นคิดฮอดผู้บ่าวเพิ่นแหน่บ่าวเพิ่นบ่มาพี่มาหา
อืม แม่น เอ้ย
บ่เว้าเลย
กับเฮาเสี่ยวก่อนนี่ก็มาบ่เว้า เดี๋ยวนี้ก็บ่เว้า
มาเดี๋ยวนี้ก็บ่
เว้าแต่นำพหัส
คือบ่โทรเอาปู่เฮามาล่ะแม่
โอ้เพิ่นสิติดธุระ เพิ่นสิติดธุระได้แล้วล่ะค่ะได้แล้ว
ค่ะบ่เป็นหยัง
ปริศนาเพิ่นก็ได้แล้วล่ะ
อันนี้เด้ได้แล้วไป
อ่างน้ำมนต์แปดไม้ลายบ่มีหยัง <laughs> องค์
ไปเฮ็ดมื้อวันพระเด้อ
มื้อนี้วันพระมื้อแลงนี่แหละเพิ่นสิเอา เดี๋ยวขอเพิ่นขอส่งไปทาง LINE แหน่เด้อค่ะปู่ ขอไปทางส่งทาง Messenger แหน่
เจ้แดงพอแล้วเด้อเนาะค่ะ
เนาะค่ะ ก็กลับก่อนเด้อยายค่ะ
ค่ะคุณยายกลับแล้วนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามเลขปริศนาปู่เมืองปู่เมืองปริศนาเพิ่นผู้ชายสองคน
เออ
จูงงัวงามคู่
ห่วย เว้าแบบนี้ส่ำเลขตองแล้วนั่นคันเว้าส่ำนี้มันก็ ไปทางเลขตองแล้วเดะนี่
ผู้ชายสองคนจูงงัวงามคู่
เออ เออจูงงัวงามคู่ คือคือส่ำเพิ่นบอกเราแล้วว่าเลขนี้คู่แล้วหั้น
อืม
เออเพิ่นเว้าแบบนี้
ผู้ชายสองคนก็สอง
เออผู้ชายสองคน มันก็สองแล้ว
อืม
เออบัดนี้ยังมางามคู่อีก
อืม
ส่ำเพิ่นบอกคู่แล้วเดะ
อืม
สองสองก็ได้ห้าห้าก็ได้
บ่เอาสองสองนำบ่
เออผู้ชายแหม เออ
โอ้ย ห้าสองซะสั่นสิงามกว่า
ผู้ชาย ก็นั่นล่ะเว้าพื้นคันคันเว้า
ห้าสอง
คันเว้าพื้นสิแปลนั่น
ห้าสองกับอัน ห้าห้า
ก็นั่นล่ะห้าห้าน่ะผู้ชาย
เอางัวดิบัดนี้งัวดิบัดนี้แปลหยังงัว
ฮะ เว้าพื้นมันแปลได้หลายตัวแม่นบ่
นี่ล่ะ เออ
เพิ่นว่างัวงามคู่นี่คือหมายความว่าเพิ่น
เออ
เพิ่นเว้าปัญหาให้เราว่าเพิ่นเป็นคู่หั้นนะ
อืม อืม
เออเพิ่นเว้าปัญหาแบบนี้คือมันเป็นคู่แล้ว
อืม อ
เออื
ม
ถ้าเว้าน่ะคล้ายๆว่าเว้าเลขตองแล้วเดี๋ยวนี้
เนาะ
เออว่างัวงามคู่น่ะ
งัวนี่จะว่ามันเป็นสี่บ่
เออ สี่
อืม
อืม
มันสิเป็นสี่สี่บ่
เป็นสี่เป็นแปดได้
เป็นแปดได้บ่
เออเป็นแปดได้
โอ้
งัว
บอกไปหลายแฮ่งหลายแล้วบัดนี้
เอ้า คันว่าเพิ่นแปลเบิ่งเด้อสิสิแปลให้ฟัง เพิ่นว่าผู้ชายสองคนนั่นบ่
เออ
ก็สองสองก็ได้แม่นบ่
จูงวัวงามคู่
บัดนี้ เออจูงงัวงามคู่
อืม
คู่นี่คืองัวนี่มันเป็นสี่เป็นแปดคือแปดแปดสี่สี่ก็ได้ผู้ชายเป็นห้าห้าห้าก็ได้
อืม อืม
แปลได้สี่ตัวเดียวนี่
อืม ห้าห้าสี่สี่แปดแปด
เออห้าห้าสี่สี่แปดแปดสองสอง
โอ้ยังสิมาสองอีกอยู่
เพิ่น เอาสองแต่เพิ่นขึ้นสองแหมเพิ่นเริ่มขึ้นสองเพิ่นว่าผู้ชายสองแหม
อ๋อ ผู้ชายสอง
เออ
ผู้ชายสองคนก็สิบ่ห้าห้าบ่
เออผู้ชายสองคนเพิ่นตีเพิ่น
ห้าห้าผู้ชายก็เป็นห้าอ๋อ
บ่เว้าพื้นเฮาซั่นซั่นเฮาตีเอองามคู่เพิ่นยังว่างามคู่จั่งซี้นะ
อืมอืม
เว้าพื้นเฮาสิตีแต่ว่าผู้ชายนี่เป็นห้าอยู่แล้ว
เอาสองสองนำติ
อืม อืม
โอ้ย สี่สี่บ่ซื้อก็ซื้อห้าห้าไปแล้ว
เจ้าเจ้าว่าเด้ เจ้าว่า เจ้าว่าคันเขาเลขตอง
ข้อยซื้อสองห้าห้าสอง
อืม
ไว้แล้วกับห้าห้า
อืม
อืม
ห้าห้านี่งาม
สี่สี่บ่ทันซื้อ
ห้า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 
พหัสว่าเลขมาสี่บน
ห้าห้านี่มันสิเข้า เข้าตำราปีงจับผู้ชาย เป็นแปดห้าห้าก็ได้
ว่า ว่า
เออ
อืม
อืมถ้าถ้าเพิ่นตีให้แบบนั้นเด้ถ้าเพิ่นเว้าแบบปัญหาน่ะ
อืม
เพิ่นปัญหาว่างามคู่นั่นน่ะ
เออ
งามคู่ซ้ำเพิ่นบอกเลขคู่ล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
อืมซ้ำเพิ่นก็บอกอ้าวว่าคู่แล้ว
ก็จะว่ามันสิเบิ่นหนึ่งวันนี้เนาะ
อืม
สิเบิ่นเด้ เลขเบิ่น ซื้อเบิ่นโลดเลขเขาเจ้าว่า
ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลของถือเสียงเสียก่อนมันได้เนาะห้าห้า
ตัวใดเจ็ดเจ็ดเพิ่นซื้อเจ็ดเจ็ดหลาย
ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเออห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่ของเพิ่น
บ่
แต่ว่าห้าห้านี่เพิ่นเพิ่นบ่ซื้อดอกเพิ่นซื้อสี่สี่หลาย
เออ
กับเจ็ดเจ็ด
สี่สี่เจ็ดเจ็ดเลขพหัส
อืม บัดนี้ของของคิงเพิ่นซื้อแปดแปดหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
บัดนี้หนึ่ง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 มันมาเข้าเลขหลักเขาเจ้า
จะ อืม
เลขหลักหนึ่งข้อยเว้าสู่มันฟังมันแฮ่งมักหลาย
ว่า
ป้ามันสิเข้าเลขผมคักแท้แม่ว่าซั่น
อืม
อืม
ว้ากันออกหนึ่งหนึ่งบ่ได้กินแล้วทั่วประเทศ
งวดก่อนมันว่าจั่งซี้
ได้ก็สิได้น้อย
งวดก่อนมันฝันมันบ่แม่นฝันดอกมันซื้อซื้อนำใบสลากงวดนี้มันว่าขึ้นภูเขาย้านเลขอยู่สูงอยู่ว่าซั้นเดะปัญหามันในอันนั้นสลากเว้า
อืม อืม อืมอืม เออฟังอยู่
เออ
ก่อนลืม
เลขนี่เลขนี่ย้านอยู่สูงอยู่
อืม
งวดวันหนึ่งว่าสามแม่หญิงสามคนจุ้มหัวกันจุ้มหัวกันจั่งซี้มาจุ้มหัวกันมันก็เป็นแปดก็ได้เดะล่ะพี่เพิ่นเว้ากันเนาะ
อืม
ว่าอย่าอย่าเว้าอย่าเว้า
คันจุ่มก็เอาสามมาประกบก็เป็นแปดเพิ่นว่า
อือเอออย่าอย่ามาแปดมันผ่านไปแล้ว
<laughs>
แต่กี้คือบ่เว้า
งวดนี้ตัวใดก่อเพิ่นว่า
อืม งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าแต่เรื่องว่าขึ้นภูข้อยฟังน้อยน้อยเนาะ
อืม
ว่าขึ้นภูภูนี่คำว่าภูนี่มันสูงเดะว่าซั้นเลขอยู่สูงเดะเพิ่นว่าถ้าเป็นได้เป็นแปดแปดเก้าแปดเพิ่นว่าเออ
อืม อืม
ถ้าถ้าผู้มักเจ็ดก็คือเก้าเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้สามตัวนี่ล่ะ
อืม อืม
แต่ที่แน่ๆเพิ่นมักแปดเพิ่นว่าเพิ่นเลยซื้อแปดแปดกับเก้าแปดตัวหนัก
อืม อืม
อืมบัดนี้
เลขสิอยู่สูง
ถ้าถ้าบ่เชื่อนั่นให้ไปเอาตำรามาเบิ่งเลยคำว่าภูนี่มันสิสูงเพิ่นว่า
อืม
เว้าสู่ข้อยฟังข้อยก็เลยว่า
เออ
แปดเก้าเก้าแปดก็บ่ได้ซื้อแล้วข้อยว่าจั่งซี้ซื้อเด้อแม่ซื้อเด้อว่าซั้นอืมมื้อเช้านี้ผู้ใดไปซื้อนำอี้นาง
โอ จักสิตัวใดแล้วกันเลขมีหนึ่ง
มีอยู่นำอีนางเจ้าซื้อแล้วของเจ้าแปดเก้าเก้าแปดเจ้าซื้อแล้วข้อยเห็นอยู่
เออแม่นอยู่ อืม ซื้ออีกเพิ่มอีกอยู่เด้อล่ะ
นำนามีอยู่
เพิ่มอีกอยู่ จะว่ามันมาแปดว่ามาเก้าเนาะบัดนี้ยังมาหนึ่งอีกโอ้ยค่ะท่านผู้ชมโอ้ปวดหัว
หนึ่ง มันหลักสิบบ่ได้อยู่หลักใดหนึ่งกับแปดนี่อยู่หลักสิบโดยเฉพาะถ้าเจ้าซื้อแปดเก้านี่เจ้าก็บ่ต้องกลับเก้าแปดหลายเพราะว่ามันมาหลักสิบเขาเจ้าบอก
นำเลข อืม บ่ แปดห้า
หลักสิบแหม
อืมอืม
หลักสิบหั้นก็คือ แต่ข่อยยังบ่มักเด้อหลักหนึ่งแต่ว่าข่อยยังสิเอาเพราะว่ามันเด่นมันเด่นค่ะเขาฟันธงหนึ่งเนาะ
อืมเออเออแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชม
มันสิซื้ออืม
เว้าหลายแฮ่งปวดหัวหลาย
ก็นั่นแหล้ว
เออ <laughs> เอาตัวใด โชคไผโชคมันบัดนี้โอ้ย
เออ
มักตัวใดก็ใส่โลด
ก็เจ้าเสียข่อยบ่โซมันล่ะ
แต่บ่มักก็คือสิบ่ได้แหล้วเนาะ แค่ก็หนักก็สิ
ข้อยก็ซื้อสิบสองที่เจ้าว่าบ่มีสองหั้นข้อยก็บ่
หลายตัวหลาย
นั่นแหละให้ได้ซื้อล่ะ
อืม สี่บ่อยู่ท้ายสองเขาเจ้าก็อัน ไอ้ดับเออดับบนล่างเลยสองกับห้านั่นน่ะ
อืม บ่
เออแต่ว่าข้อยซื้อก็สร้างมันเถาะซื้อห้าห้าห้าสองแล้ว
บ่
<laughs> ซื้อกันไว้
ข้อยอยากรู้จักว่าอาจารย์ไหนดับ อย่าบอกว่าอาจารย์ทิมเด้อ
จัน บ่บ่แม่นเขาเจ้าบอกมาเออ
บ่คันอาจารย์ทิมดับนี่มันชอบออก
เขาเจ้าบอกมาแน่นอนถ้าเอาท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะอืม
อืม อืม
ให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ